สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาชมสำนักงานขายนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านก่อนนะครับ ที่ติดตามเรามานานนะครับ ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะครับ การที่จะซื้อบ้านน็อคดาวน์สักหลังหนึ่งมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง จะซื้อบ้านน็อคดาวน์สักหลังหนึ่งนะครับ พี่ๆก็สามารถเลือกจากแคตตาล็อกสำเร็จรูปที่เรามีให้นะครับ หรือว่าหากมีโอกาสเข้ามาที่สำนักงานขายนะครับ ผมก็จะมีโมเดลนะครับ ที่จะให้พี่ๆดูสัดส่วนของอาคารชนิดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านสไตล์ loft นะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ บ้านรุ่นมาตรฐาน แต่ละส่วนก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ พี่ๆสามารถเลือกชมได้ แล้วก็สามารถออเดอร์ได้ตามต้องการ ในส่วนของสถาปนิกนะครับที่จะมีการออกแบบ3 มิตินะครับ ก็ให้เป็นไปตามความต้องการที่พี่ๆทุกท่านต้องการ อย่างเคสนี้ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมได้พาพี่มาชมด้านหน้านะครับ ที่เรากำลังก่อสร้างอยู่อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการทำงานของเราเนี่ยบ้านทุกๆหลังนะครับ ก็จะมีการออกแบบโดยสถาปนิกก่อนนะครับ พี่ๆสามารถตั้งโจทย์นะครับ ว่าต้องการบ้านขนาดกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ เรามีงบเท่าไหร่ เราก็มีการดีไซน์มีการออกแบบให้เหมาะสมกับงบประมาณ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยที่ต้องการ หลังจากที่เราเคลียร์แบบนะครับ จนพี่ๆเป็นที่พอใจนะครับ มีการคุยแบบปรับแบบสามมิตินะครับ เขียนแบบก่อสร้างนะครับ จนเป็นที่แล้วเสร็จเราก็เริ่มกระบวนการก่อสร้างในทันทีนะครับ บ้านแต่ละหลังก็ใช้เวลาประมาณ 30 วัน 40 วันครับ ขึ้นอยู่กับขนาดบ้านของพี่ๆที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือว่าโกดังสำเร็จรูปนะครับ มีกระบวนการทำงานที่คล้ายๆกันประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะครับ หรือว่าโกดังสำเร็จรูปนะครับ ทางเรา ASIA GRAND HOME และก็ผมช่างนุนะครับ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆสามารถปรึกษานะครับ ให้เราออกแบบก่อนนะครับ แล้วก็ประเมินราคานะครับ เราสามารถตอบโจทย์ทุกท่านได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ ในส่วนของ ASIA GRAND HOME เราวันนี้ผมช่างนุลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า 30 ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ